อยู่บ้านเดียวมาแต่บ้านวัดบ้านเดียวดิ
อันนี้บ้านตาดครับบ้านตาด
บ้านตราด
บ่เคยมาจากเกลือ อุ้ยเป็นตาอยู่ขนาดเนาะ
อืม
โอ้ย
ม่วนเด้อหลวงพี่
นิมนต์นะ
ฉันบักสมโอเสียบบ่ครับ
โอ้ยเสียบอยู่เสียบอยู่ ไปทางใดหรอ
ทางนี้แหละครับ
ปลาอยู่บ่อุ้ยคันเอาไปเอามาวางเย็นดีอันคันเฮ็ดดีอุ้ยทำนี่เดี๋ยวสิเป็นมองท่องเที่ยวชาวเบิ่งคนที่มาหลายเออ โอ้ยจะแม่นทำเลยมองมองดีแล้วมองนี่ละหน้ามันดีเออ
ไม้แต่ไม่แข็งครับ
มองดีหน้าดีถามหาเขาปลูกได้นี่อืมอุ้ยนี่
ปลาครับปลา
อุ้ยนี่ละนี่ละมองนี่ละดีดีเด้ออุ้ย
โอ้ย
ผู้ใดล่ะเป็นเจ้าอาวาส
หลวงปู่
ได้มองดีแฮงเด้อ
มนต์มาอยู่เด้อครับหลวงพี่เน้น
มองดีอีหลีนี่ละมองนี่ละบ้างดีแฮง คันเฮ็ดดีๆได้จักหน่อยห้องแพ้เนาะลองแพ้ดีอุ้ยสุดยอด
ใส่เหือหน่อยมาลองแพ้ให้เพิ่นว่าเที่ยวมาเบิ่งปลามาเบิ่ง
ปล่อยปลาครับปล่อยปลาเอ้ยไอ้ให้อาหารปลาอยู่
เออเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเด้อได้ให้ปูคนมาเหยียบมานั่น
อันนั้นคอยอันน้ำมันคือใช้ดีจกไหมบ่วะ
อันนี้ละปีที่แล้วนะครับผม นี่ละ
อ่างเก็บรักน้ำบ่